มาหาผลไม้ป่าค่ะ ตอนนี้ ลูกกำลังสุกเลยนะคะ ใครรู้จักบ้างคะว่านี่คือลูกอะไร นี่จะเป็นต้นเล็บเหยี่ยวนะคะ ตอนนี้ลูกของเขาสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ต้นของเขาจะมีหนามนะคะ ต้องคอยระวังหนามเขา คมมากๆด้วยนะคะ แต่จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ ตอนเด็กๆป้าเภากับเพื่อนๆนี่ชอบมากเลยล่ะค่ะ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่ด้วยนะคะ ลูกเล็กมากเลย ไม่เหมือนสมัยตอนป้าเภาเป็นเด็กนะคะ ผลของเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ปีหนึ่งเขาจะออกแค่ช่วงนี้นะคะ เป็นผลไม้ถึงจะเป็นผลไม้ป่าแต่ก็หากินยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ สูญพันธุ์ไปหมดแล้วค่ะไม่ค่อยมี ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยดกเลยค่ะ ดูจากผลแล้วลูกเล็กมากเลยนะคะ ถ้าคนที่อยู่แถบชนบทจะรู้จักกันดีนะคะ กับต้นเล็บเหยี่ยวนี้ค่ะ ตามในเมืองนี้แทบจะไม่รู้จักเลยนะคะ แต่ต้นนี้ยังสุกน้อยอยู่ค่ะ มีสุกไม่มากนะคะ ลูกจะเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกมันเล็กจังนะคะ สมัยก่อนลูกจะใหญ่มากเลยค่ะ เนื้อเยอะมาก เดี๋ยวนี้ลูกนิดเดียวเอง ไม่รู้จะมีเนื้อให้กินหรือเปล่านะคะเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมีแต่เม็ดนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะป้าเภาก็แค่ พามาดูต้นเล็บเหยี่ยวนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันใกล้จะสุกแล้วค่ะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้จัก และบางคนก็อาจไม่รู้จักนะคะ ถ้าไปเจอต้นนี้ที่ไหนในป่าหรือข้างทาง กินได้นะคะ ต้นเล็บเหยี่ยวค่ะ